คำจำกัดความของปรัสนีท่านนี้ก็คือ นางร้ายหน้าเป๊ะ
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลขห้าครับ ออกมาเรียกเสียงฮือฮากันแบบดังทั้งสตูดิโอกันเลยครับคุณเช่าเช่าคุณเบียร์คิดว่าปรัสนีหมายเลขห้าอายุเท่าไหร่ครับ
ผมให้ สี่สิบสองปีครับ
สี่สิบสองปีคือคำตอบแรกของคุณ เมื่อกี้คุณตอบสี่สิบสองฝั่งนี้เฮ้ยกันหมดเลยนะครับ
ทำไมฮะ
ไม่ได้พี่เลขสี่ไม่ถึง
จริงเหรอ
คือแก๊งพี่ต่ายเนี่ยนะก็จะมีทั้งเด็ก
สามเก้าสี่สิบ แกงพี่ตาใช่
พี่ผู้ใหญ่มีทั้ง แอบเพิ่งไปสัมภาษณ์มาอยู่กับพี่ยุ้ยจิรนันท์อะไรอย่างเงี้ยพี่ยุ้ยเนี่ยน่าจะประมาณสามสิบเก้าเพราะฉะนั้นพี่ต่ายพี่ต่ายดูเด็กกว่าพี่ยุ้ยอะ
ต้องเด็กกว่าต้องเด็กกว่าพี่ตอบก่อนเลย
อ่ะ
รีว่าประมาณ สามสิบเจ็ดครับ
หมอฤทธิ์บอกสามสิบเจ็ด
ถ้าอย่างนั้นแอร์สามแปดค่ะ
แอร์สามสิบแปดคุณเอกกี้
สี่สิบ
สี่สิบ อ่าคุณเช้าเช้าคุณเบียร์คุณเหลือสองตัวช่วย close up กับความทรงจำ
ความทรงจำค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำ
ครับ
เอาล่ะปรัสนีหมายเลขห้าลองทบทวนความทรงจำสักนิดหนึ่งครับ
ประกวด Dance Fever Supermodel ปี สองห้าสี่สอง ค่ะ
ประกวด Dance Fever Supermodel สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คุณมีเวลา สิบห้า วินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ สี่สิบสอง ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
น่าจะประมาณ
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก สี่สิบสอง ปีเป็น
สามสิบเก้าปีครับ
สามสิบเก้า ปี เอานี่กดต่ำเลยนะตอนแรกคุณ สี่สิบสอง นะ
ครับ
ทำไมฮะวิเคราะห์ยังไง
น่าจะรุ่นเดียวกับน้องยุ้ยผมว่าน่าจะรุ่นประมาณใกล้ๆกันแล้วก็ ช่วงเขาประกวด Dance Fever ปี สี่สอง ตอนนี้ หกสาม ก็ ยี่สิบเอ็ด ปี
อ่า
แล้วบวกกับผมอีกประมาณตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มเนี่ยรู้จัก Dance Fever ได้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วก็คิดว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้าถึงตอนนี้น่าจะประมาณ สามสิบเก้า ปี
อืมตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาท แต่ถ้าตอบผิด
มา ตาย
หักปีละ เจ็ดพัน บาท ปรัสนีหมายเลขห้าครับคุณอายุ สามสิบเก้า ปีใช่หรือไม่ครับ
สามสิบเก้า สามสิบเก้า สามสิบเก้า
ไม่ใช่ค่ะ
ต่ายครับ
สวัสดีค่ะ
คุณต่ายครับโอ้โหไม่ต้องแนะนำกันแล้วคุณต่ายชัชฎาภรณ์รู้จักกันแน่นอน
สวัสดีค่ะ สวัสดี
แน่นอน
มาถามอายุดีกว่าอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบปี
ขาดไปนิดเดียวอ่ะ
นิดเดียว
โอ้โหเอาล่ะมาคุยกับคุณต่ายดีกว่าโอ้โหเริ่มเข้าวงการด้วยกันประกวด
เอ่อจริงๆก็มีมีก่อนหน้านี้ค่ะเพียงแต่ว่าการประกวด
อ่า
Dance Fever อันนั้นคืออยู่ในปีนั้น
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นก็จะมีถ่ายโฆษณาก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงอยู่แล้ว
โอ้โหเอาล่ะแล้วทำไมถึงชอบบทบาทนางร้ายอ่ะ
แต่ว่าบทนางร้ายเล่นแล้วมันสนุก
อ๋อ
แล้วก็ในชีวิตจริงอ่ะคือเราไม่สามารถไปกรี๊ดใส่หน้าใครได้เราไม่สามารถเราไปตบใครได้เราไม่สามารถมีแสดงความเกลี้ยกล่อมแบบไหนได้เพราะใช่ไหมเราไม่สามารถทำได้แต่ว่าเราสามารถทำในละครได้แล้วก็มีความรู้สึกว่าบทพอเป็นบทร้ายเนี่ยเราได้เราได้โชว์เต็มที่เรา
อ๋ออ้างอ้างอ้าง
อืม
ได้เราได้แสดงได้เต็มที่เพราะมันจะห่างจากบทบาทในชีวิตจริงโดยสิ้นเชิง
อ๋อ เออ และนี่ไม่ใช่ร้ายธรรมดาเธอร้ายและบูได้ด้วย
อ่า
เออโหลีลาบูนี่ไม่เป็นรองใครเลยครับและ
บทบูก็สนุกนะคะ
เพราะ
สนุกมากเลย
เพราะไม่เคยไปต่อยหน้าใคร
ถูกต้องค่ะ เราไม่เคยไปเตะใครเราไม่เคยไปต่อยใครโดยที่แบบว่าเราแบบ ไม่ผิดกฎหมายอ่ะแบบเออใช้แล้วเตะใครก็ได้
ในรายการก็ไม่ได้นะฮะในรายการนี้ เออแล้วแล้วเวลาเราบทบูนี่เราเคยแบบแบบต้องไปอะไรนะคุกโคลนคุกดินเลย
แน่นอนแล้วก็ต้องแบบว่าถ่ายแบบกว่าจะได้หนึ่งซีนอย่างเงี้ยค่ะสู้กับผู้ร้ายบนหลังคารถบรรทุกกว่าจะได้ซีนนั้นเนี่ยคือสองวัน
โอ้โห อืม แปลว่าอยู่กลางแดด
โอ้
ใช
กลาง่ลมอย่างนี้ตลอดเลยสองวัน
ใช่ และที่สำคัญคือห้ามซับห้ามเติม
อ่ะ โอ้โหหน้าอย่าง
หน้าไม่เยินหรอพี่
หน้าหน้า
นั้นเลย
ต่าย
อย่างนั้นเลยเหงื่อก็ต้องแบบมีแล้วก็แบบว่าเครื่องสำอางคือแต่งตั้งแต่เช้าแล้วก็ต้องไม่มีการเติมเลย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแล้วแล้วคุณจะดูแลตัวเองยังไงให้แบบดูแบบดูดูเหมือนเดิมดูเด็กเหมือนเดิมอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ล่ะครับคุณต่าย
ใช่
กลัวเหมือนกันค่ะแต่ว่าคือสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดคือพวกริ้วรอยฝ้ากระคือเมืองไทยอะแดดมันแรงพวกรอยหมองคล้ำเงี้ยเรากลัวอยู่แล้วแต่พอเรากลัวปุ๊บเราก็ต้องหาวิธีป้องกันตัวเองคือตายเนี่ยได้เคล็ดลับมาจากเพื่อนเขาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งชื่ออลิเซ่อันเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีเลยค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
คือมันมีน้ำมันม้า
อ่า
แล้วก็มีเมือกหอยทากคือแค่ฟังก็ถามแล้วว่ามันดีเหรอมันมันไหมเพราะว่าถ้ามันนะเราก็กลัวว่าจะเป็นสิวอีกใช่ไหมแต่ว่าพอลองแล้วอะคือมันไม่เหนียวแล้วมันก็ซึมเร็ว
อ่า อ่า ครับ อืม อ่า ครับ ครับ
และสิ่งที่ดีที่สุดเลยคือมันเหมาะกับไต่มากคือมันช่วยในเรื่องของริ้วรอย
ครับ
จุดด่างดำเนี่ยมันแลดูจางลงได้เลยค่ะ
อืม โอ้โห
ทีนี้บูได้เต็มที่เลยค่ะ
โอ้โหแถวนี้ใส่เต็มเลยวันนี้เออมีมาฝากใครแจกใครไหมฮะ
มีค่ะมีค่ะอันนี้ค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่าอลิเซ่เอามาแจกด้วยเอามาแจกน้องๆทุกคนเลยในสตูนะคะแล้วก็หลังเบรกนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยค่ะ
งั้นติดตามกันได้เลยวันนี้ขอบคุณคุณต่ายชัชดาพรขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.